Hi Hi สวัสดีค่ะ Gybzy nine tails นะคะ วันนี้มากับอีกหนึ่งเกมสยองขวัญนะคะ นั่นก็คือ ทาทาริ Curse Road นั่นเองค่ะ Curse Road ที่แปลว่าถนนต้องสาปต้องสาปยังไง ไปดูกันดีกว่า ไป New Game ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ถนนต้องสาปของประเทศอะไร ญี่ปุ่น หรือเปล่า This quiet countryside town อ่ะเป็นเมืองชนบทที่เงียบสงัด พวกเขาบอกว่าถ้าคุณเดินตอนกลางคืนคนเดียว ผีผู้หญิงจะมาคุยกับคุณ คุณใช่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหรือเปล่า แล้วสรุปคือถามว่าอะไร เออ มีเรื่องราวนะ มีการปู story ทาทาริเหรอ Curse Road ถนนสายต้องสาปก็ก็คือในหมู่บ้านเนี่ยนะ เปลี่ยนจาก Curse Road เป็น Curse Hometown ดีกว่าไหม
僕の名前は歩夢。
ผมชื่ออายุมุ อ้าวต้องกดด้วยเหรอ
夜勤をしているごく普通の一般人だ。
ผมทำงานกะกลางคืน
仕事が早く終わり、バスのない夜道を歩いて帰っていたのだが。
คืนนั้นมันก็พอมีแสงอยู่ เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกที่จะเดินกลับบ้าน เพราะว่ามันไม่มีรถบัสวิ่งแล้ว ต้องทำงานดึกขนาดไหนวะ
その夜はいつもとは違っていた。
แต่ว่าในคืนนั้นมันแตกต่างออกไปเฮ้ยน่ากลัว ไม่เล่นแล้ว <laughs> อาฮะมากดน้ำ
飲み物でも買っていくか。
อืม บางทีฉันอาจจะดื่มไปด้วยระหว่างทางนะ อุ๊ย คุณใช่จุดๆหรือเปล่า เอาเลยเหรอ ว้ายเหี้ยน่ากลัวมาก อุ้ยขนลุก เออ ตกใจ อะอะไรอะมาเคาะฟันใส่กูอีก อย่าเข้ามาเว้ยอะไร รัน อ้าว รันก็รัน อุ้ยมี stamina ด้วยอะไปไหน อะไร นี่คือ คืออะไรอะ
止まった。
มันหยุดแล้ว คือยังไงมองไม่เห็นเหรอ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
もしかしてライトの場所は見えていないのか。
บางทีเธออาจจะมองไม่เห็นเรา ตอนที่เราอยู่กับแสงสว่าง โอเค เข้าใจละ โอ้โห แล้วบ้านมึงเยอะมาก อันนี้คือบ้านเราเหรอ
とにかくアパートまで帰ろう。
ฉันก็แค่ต้องกลับไปที่อพาร์ตเมนต์อะไกลมาก โอ้โอ้ยังอยู่ใต้แสงอยู่นะ อย่านะ มึงมองไม่เห็นนะ เฮ้ย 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 อย่า อันนี้อะไรอะ guideline จับตามอง จับตามองเป้าหมายอยู่ตลอดเวลา สอง เมื่ออันตรายเข้ามาใกล้ เดินเข้าไปหาแสงไฟเพื่อให้ปลอดภัย สาม ตามลูกศรไป อ๋อ ตามลูกศรบนโปสเตอร์ และก็สัญญาณเพื่อหาทางของคุณ โอเคได้ค่ะ มันอยู่ไหนวะ เราต้องไปตรงนั้นใช่ไหม มันมี stamina ด้วยอ่ะ หยิบไฟฉายส่องมันได้ปะเอ้ยได้ว่ะ เฮ้ย ว้าย อย่าเข้ามา อะไร โอ๊ย ไปแล้ว กูไปแล้ว กูไปแล้ว ฮิปท็อปทาว โอเค พักก่อน ชาร์จ stamina เฮ้ย มันยังไม่มา ไป ไป ไปต่อ แล้วสัญญาณตรงไหนอะ ตรงนี้ไปไม่ได้ อ๋อ มันจะเป็นป้ายอย่างเงี้ยเหรอ ไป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 ว้ายว้ายว้ายอีเหี้ย แม่งดักหน้า อีเปรตนี่ เอ่อ ไม่มีทางแล้วนะ ต้องไปทางนั้นอะอยู่ในแสงอยู่เนาะ ไป ไปไกลๆ เออ ไปไกลๆ เออ โอเค กูไปละ <laughs> ทางไหนวะ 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 ไม่รู้ ตรงไปก่อน ถูกทางหรือเปล่าไม่รู้ โอ๊ย มีลูกศร เฮ้ย ยังไกลอยู่ โอเค มีเวลา เจอแล้วแสงไฟ แสงไฟช่วยชีวิต เดี๋ยวเมืองมึงยิ่งกว่าไซเลนฮิลอีกอะเงียบแบบ เงียบมาก เสียงมันตามอยู่ข้างหลังนั่นอะ ว้ายเหี้ย อย่าอย่าเข้ามามันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วไปทางไหนวะทางไหนวะ ไม่รู้ ไม่รู้แสงเจอแสงแล้ว มันอยู่ไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีบ้า มึงจะทำอย่างนี้กับกูไม่ได้ เราต้องไป ตรงไหนวะตรงนั้นแน่หรือเปล่า อะไรกับกูนักหนาฮะ อีเป็ด โอ้ยเดินชนขนาดนี้ก็บีบคอกูเถอะ มาตบฟันเดี๋ยวกูตบหน้าเลย อะไร ทางนี้ทางตันอะ มาเคาะฟันใส่อีก เดี๋ยวกูตบปากแตกไปทางไหนวะ ไม่กล้าออกอะ <laughs> ทางนั้นหรือเปล่า เธอเหมือนอุ๊ย ทางนั้นซอยเข้าได้ป่าวะ มีซอยป่าวะ แอะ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 นั่นแน่ เอาไงวะ โอ้ยมึงบีบมึงบีบคอกูเลยมะ เดินชนขนาดเนี้ย โอ้ยใกล้ชิดเกิน ออกไปไกลๆ ไปไกลๆ ตรงไหนป่าวะตรงนั้นคือทางไปเออใช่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 มันมีทาง เฮ้มองไม่เห็นละสิ ออกมา ถ้าผิดมันจะเป็นยังไงอะ ถ้าแบบถ้าตุยอะ <laughs> ไปไกลๆ เออกูไปละ ถูกทางหรือเปล่าไม่รู้ อีนี้ไม่ใช่ป้าย ป้ายโอเค ไปทางไหนวะ วิวิวิ เอ่อเลี้ยวเอ่อซ้ายค่ะซ้ายค่ะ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  โอเคไกลอยู่ไปวิ่ง วิ่งขวา เจอแล้วแสงไฟ วิ่ง ชึบ โอเค โอเค guideline เหมือนเดิม มันเพิ่งมาโอเคไปก่อนละ ทางไหนอะ อีนี่ไม่ใช่ทางไหนวะ โอ้ชิบหายละเออเออเออ เออทางไหนวะทางไหนไม่ใช่ ทาง ทางนี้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  ตรงไปตรงไปไหน ตรงไปไม่ใช่ เฮ้ย ไปทางไหน กูตุย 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 ว้าย มาแล้ว เสียงมันมาข้างหลัง เฮ้ย เจอลูกศร อยู่ไหนวะ อะอะอะ แกเสียงมันไกลมาก ไม่ใช่ ทางตัน ไม่ใช่ กูอยู่ กูมาทางไหนเนี่ย ไม่ใช่ ถูกทางไหมเนี่ย ถูกปะวะ โอ้ย ใครจะไปจำได้ เออ ไม่ใช่ ทางตัน มาแล้ว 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว อยู่ไหนวะ ขวา ขวา ไปไปไป อยู่ไหน ไม่รู้ เจอทางอะไรไปก่อน ไม่ใช่ ซ้าย เออ ซ้ายไหน อ๋อ โอเค เออ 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 ไม่ใช่ ไหนวะ โอเค ขวา มันจะ อุ้ย มัน โอเค โอเค อ้อมกำแพงแล้ว เขตก่อสร้าง ไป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  อ๋อ อย่ามา อย่าร้องแบบนั้น ไม่ชอบ ซิกแซก ซิกแซกไป ซิกแซก ออก ออก ตรงไป เก็บ stamina ไว้ก่อน เผื่อมันพุ่งมา อยู่ไหนวะ แสงสว่าง <laughs> แม่งเอ้ย น่ากลัวมาก มันยังไม่มา เราต้องไปทางไหนอะ ไปกันนะ ไปแล้วนะ ซีไซด์โฮม ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ เสียงเท้ามาจากข้างหลังอะได้ยินอยู่ เอ่อ มาถูกไหมเนี่ย ชิบหายทางตัน ไปทางไหน กูมาจากทางไหนวะ ฉันมาจากทางไหนอะ อ้าวชิบหายละ ลืม โอ๊ยไฟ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  โอเค มันยังมาไม่ถึง ไปก่อน เว้ย โอ้โห แม่งทะลุมาเฮี้ยมากเฮี้ยมาก เว้ย แสง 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 แสงสว่าง <laughs> โอ้ย โอ้ย พักก่อน มันมึง เหนื่อย ตามเก่ง เนี่ย เนี่ยทำเป็นมองไม่เห็น ฉันรู้นะว่าแกเห็นอะ ไปหนึ่งหาจังหวะก่อน ยังยังใกล้ไป เออเข้าไปเข้าไปเข้าไปลึกๆเข้าไปลึกๆเข้าไปอีกเดินออกมาทำไมแล้วผมทรงเหี้ยอะไรเนี่ยฮะไปแล้วกูไปแล้วซ้ายขวาไม่รู้ไปก่อนแยกว้ายไปทางตัน <laughs> วะฮะฮะอุ้ยโอเคขวาขวาว้ายมายังเจอสะพานมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออขวาค่ะตาต้องไวหน่อยขวาตันไหมเนี่ยตันตันทางตันทางตันอุ้ยทางไหนวะอุ้ยโอ้ยตามมาอยู่เอ่อเอ่อไม่ได้ไม่ได้อยู่ไหนอะมาแล้วโอ้ยไม่ใช่ถูกไหมเนี่ยทางตันปะวะโอ้ทางตันไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยทางตันจุกจุกได้เปล่าจุกได้จุกได้จุกได้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคทิ้งห่างอยู่ฮะฮะโอเคเออซ้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรว้ายไม่ใช่ยังไงอะเราต้องไปทางนั้นหรอลูกศรมันชี้อะแป๊บนะโอ้นี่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 อ๋อทางที่มันออกมาเมื่อกี้ฮะ
แน่จริงก็ตามไม่ทันสิ
อีผีบ้าโอ้พระพุทธรูปสวัสดีค่ะเฮ้ยทิ้งทิ้งห่างอยู่ไม่ได้ยินเสียงขบฟันละ
ไหนอะ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ <laughs> ปากดีเชียโอเคชาร์จพลังมายังไหนวะอ้าวอีนี่หลงฉันว่ามันหลงเฮ้ยเฮ้ยมาละ <laughs> พยายามว่ะกูชอบมึงจริงๆเลยไปโอเคไปต่อนะจ๊ะ stamina เอ่อถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวทำไมเสียงอยู่ใกล้จังว้าย อีผีบ้าโอ้ยโอ้ยไฟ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  เอ่อมีสองทางระหว่างลงไปข้างล่างกับขึ้นข้างบน ฉันควรจะไปตรงไหนขอขึ้นข้างบนก่อนแล้วกัน ไอ้เชี่ยทางตันอ้ายมอบฉันมอบอ้า แม่งหลอก เริ่มจากไหนอะ เริ่มจากตรงไหนอะ เดี๋ยวนะตรงนี้ตรงไหนวะ โอ้โคตรไกลเลย เราต้องไปตรงนั้นนะ ใช่ป่ะเออ โหไกลมาก ไปไหนละ ปะเออไป ไปแล้ว ว้ายว้ายเชี่ยแม่งกูนี่ เหี้ยมาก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  เหี้ยมากอุ้ยเสาไฟเสาไฟ อีควาย มึงนี่มันเลวจริงๆ มายืนขบฟันดูกูตบปากเลย อีนี่นี่เสียนิสัย ยังยังอีก ไปไปไกลๆ โอ้ไปแล้ว โอ้ ทางไหนวะ จำได้ว่ามันจะมีที่กั้นตรงหนึ่งอะที่ ต้องรอให้มันพังออกมา โอ้ไฟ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  เสียงอยู่ไกลอยู่ ช้ายังมาไม่ถึงไปละ รีบเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะพานจำสะพานได้ ผ่านสะพานไป เก็บ stamina ก่อนนะ ทางไหนวะ ไม่ใช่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 ละ ตรงไหนอะ ชิบหายลืมดูป้าย ทาง โอ้ยไม่ตันไม่ตันไม่ตัน โอเคโอเค แต่เสียงมัน อุ้ยอยู่นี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 ่ โอเค เสียงมัน <laughs> มันวนในหมู่บ้านอยู่ เออสวัสดีอีกครั้งค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ อย่าขึ้นข้างบนให้ลงข้างล่างจำได้ละ ชาร์จ stamina แม่งทางหลอกและ checkpoint ไม่มีด้วยนะ รู้ละไอจุด checkpoint คือที่มันเป็นกระดาน กระดานแบบว่าแปะโบชัว ไปไปต่อ เอ่อ มันจะมีตรงหนึ่งที่มันพังกำแพงมาเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ยังเดินได้อยู่ เสียงยังไม่มา อ่า ผ่านตรงนี้ไป อ่ะฮะ ชาร์จไฟก่อน ชาร์จไฟว่ะ ลงล่าง ไป เสียงมันยังไม่มา ยังมีเวลาอยู่ ไปทางไหนวะ หมู่บ้านอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เลี้ยวซ้ายเหรอฮะ เข้าซอยนี้ เอาแยนะ ผ่านหมู่บ้านอีกแล้วนะ โอ้ยอะไรเนี้ย ขวา ทางออก ใช่หรือเปล่า ว้าย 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 มันมาแล้ว ว้าย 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 เอี้ย เอาหายไปเว้ย เอาอ๋อถึงบ้านแล้วเหรอ เออ งง
気がついたら、あの女性は消えていた。
ก่อนที่ฉันจะรู้ตัว ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว หรอ อันนี้ไม่ ไอที่วิ่งหนีทั้งหมดทั้งเกมนี่คือไม่รู้ตัวเลยเหรอ ถามจริง ตุยไปรอบนึงนะ เข้าบ้านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
家に忘れてきた携帯電話で警察に連絡すると、
ฉันใช้รูปเก่าของฉันที่บ้าน อ๋อ ไม่ใช่รูป ไอโอโฟน โทรศัพท์เก่าของฉัน เพื่อโทรหาตำรวจ
パトカーで付近を巡回してくれることになった。
พวกเขาบอกว่าเดี๋ยวพวกเขาจะส่งคนมาลาดตระเวนแถวนี้ มาลาดตระเวนอะไรหมู่บ้านมึงเงียบมาก อย่างกับมีมึงคนเดียวในหมู่บ้านอะ เอาจริง มีข่าวศาลเจ้า ตีห้าสิบนาที โอ้โห อยู่ยันเช้าเลยเหรอ
シャワーを浴びると、
หลังจากอาบน้ำ
さっきの出来事はすっかり忘れていた。
ฉันก็ลืมเรื่องนั้นไปหมดเลย
昨日夕方、神社で窃盗事件が発生しました。
เมื่อวะเมื่อเย็นวานนี้มีขโมยศาลเจ้า อ่ะฮะ ขโมยของที่ศาลเจ้าเหรอ คิดอะไรอยู่
次のニュースです。
และต่อไปก็คือหัวข้อต่อไปครับ อะไรวะ เรื่องราว ฮ่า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 
ニヤニヤ動画面白い。
วิดีโอของนิยะ นิยะ นิยะนี่ ตลกจริงๆ ใส่เล่นหิวปะ
さてと、もうそろそろ寝るか。
เอาล่ะ ฉันว่าจะไปนอนดีกว่า เหมือนไซเลนฮิลอยู่นะ <laughs> ใช่ ฉันว่า เฮ้อไปนอนดีกว่า ตีห้าละ จะได้นอนดีๆหรือเปล่า อุ๊ยแต่เราไม่ได้อยู่ตรงไฟนี่ ใช่ไหม
あ。
เอออะไร อย่านะ มันมาแล้ว อีเหี้ย คุณใช่ไหมคะ ไม่รอด ใครเห็นก็ว่าไม่รอด
僕は気を失い、二度と目を覚ますことはなかった。
ฉันหลับไปแล้วก็ไม่เคยตื่นขึ้นมาอีกเลย สรุปก็คือเหมือนแบบอารมณ์ไหลตายอะตาย Production Studio DYD เกมโอเคอยู่นะ ฉันรู้สึกว่าตื่นเต้นดีอะด้วยความที่มันแบบมันวิ่งไล่เราตลอดอะแต่ด้วยความที่ฉันปรับโหมด Easy มั้ง มันเลยอาจจะแบบวิ่งช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็stamina เราจะลดช้ากว่าปกติ ถ้าปรับ normal หรือว่า hard อะฉันคิดว่ามันน่าจะยากกว่านี้ แต่ว่าแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ฉันหัวใจจะวาย <laughs> Voice Cast อายุมุอ๋อเป็นชื่อจริงของเขาเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อทะลุหลังคาบ้าน อ่ะทะลุทะลุเข้าไปอ่ะทะลุตึกทะลุ อย่ามาขบฟัน ไม่ชอบอ่ะ คนขบฟันอ่ะ อารมณ์เหมือนคนนอนกัดฟันอ่ะ เข้าใจปะเสียงมันแบบ เสียงมันเสียงมันเสียวหูอ่ะ Audio Stock อ๋อ แล้วดูสภาพหมู่บ้าน Test Play หมู่บ้านสวยมากเลยนะ แต่แบบตอนกลางคืนเหมือนมันไม่มีใครอยู่อ่ะ หมู่บ้านแบบรกร้างมาก แล้วบ้านจะแน่นไปไหนถามหน่อย ซอยก็เล็กนิดเดียว เดี๋ยววิ่งวิ่งเจอซอยตันบ่อยมากเลยอะแต่ก็ยังดีที่สามารถแบบว่าวนกลับออกมาทันได้เพราะว่าอีนังนั่นเขาเดินช้าอยู่ Thank you for playing ยินดีค่ะ สนุกดีสนุกดี ทาทาริ Curse Road โอเค ก็จะไปแล้วนะคะสำหรับทาทาริ Curse Road นะคะ สนุกดีนะ ฉันว่ามันตื่นเต้นดีอะแต่ว่าด้วยความที่เราเลือกเป็นโหมดง่ายเนาะมันก็อาจจะแบบว่าเออดูง่ายๆหน่อย แต่ถ้าแบบว่าใครต้องการความท้าทายนะคะ ไปซื้อมาเล่นแล้วก็ปรับโหมด hard ฉันว่าน่าจะตื่นเต้นมากกว่านี้นะคะ ก็สนุกมากนะคะสำหรับทาทาริ Curse Road นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า